มัดรวม
เออมัดได้พี่มือ
จน
ก็ไม่ใจหมอกูนี่ว่างจริงเลย
ปันก็ดีต้มยำ
ตักปักกับมันชนให้ตัวเดียว
ไม่กลัวไม่ยังเลย หก
ฮึ ฮึ ลุกก็ได้ ไม่ไม่ได้นี่ไง
โต้มันจุนกันได้ ไม่ยาก
เออไม่อ่านชนแล้วก็มัน
โคนน่ากลัว
จนก็นี่ก็มาหน้าปากเม็ดพุ่นเดี๋ยวก่อน
โต้น่ากลัว เยี่ยนเลยได้โบ กูจนดีได้
นี่โลด มันหมายละว่าเพื่อมึงไปจนหัวไม้ มันไปก็แต่คนทิ้งเดียวแม่งไง
ไงด้วย
เดี๋ยวน้อยได้ไอ้ดอกเบาเดี๋ยวเบรกไม่เลย อ่ะโพสเบ้ตั้งตัว
โอ้ยเดี๋ยวกันนะ
ไม่ได้โตตั้งให้โตนุกๆเด็กๆตื้อว่ะ
เย่ไปเรียนกินได้ ไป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 
เรือดำมาน่ะยิ่ง กินกลมไปเร็ว
รอบไปรอบผม หวดก่อน
กูไปติดที่เนี่ยไอ้
เออกูลบไปที่เดียกัน
ที่เนี่ยไม่ผิดหวัง
เออเดี๋ยว
กับผม
เออมกำมั่งบ่อย่างตัว
เลยจิตใจ
ชาเต
เลยเลยกู
คือยอม
ไปครับ
เจบัน
ไอ้ก้าวก็มาเปลี่ยนมาหน้านี่
แหล่เม่นเหรอ
เปลี่ยนมาหน้ากากลา
นายตุนเปลี่ยนไปอะไรเลยแต่หัวใจนู่นกู
แต่ดีจัด
เออ
เนี่ยเวลาน้อยๆลงว่าเหมือนแหล่เม่นมันตัวทับ
อันนี้ก็เดี๋ยวเวลาไปนู่นบ่ไม่เก๋ จ่ายคนเก๋เลยเวลาเลย
นอนอยู่ไกลต้องไปกัน
ว่าดอยอยู่ที่ไหนที่กับลุยแล้วว่าตัวโก ทำว่างออกมา
ทำไมควายได้ควายไม่ไปไหนต่อ
มาแจกเหลือเลยอะมึง
ว่าไงมา
บาทกินเนอะ
บัวมันมันห้ามจำหรือเปล่า
มันไปกินเลยต้องเอาไปปรับกับมานายนู่
ตัวมาเจ็ด ตัวมาเจ็ด
ก็ขายนี่ละไม้ตัวพอ ก็นะนี่นี่ร้อน
ก็ดีอะเนี่ย ก็แบบนี้
ผมว่ามีตายนี่ไอ้แดงงั้น
ก็วันนี้ถ้ายาวไปอย่างตัว
เออ
แต่ถ้าว่าจันนั้น
ก็แบบนี้ไอ้นู้
จันนั้นดีเดี๋ยวก็นี่กูบอกกัน
ไม่กูจนนั้น
ของไหน
กูกูจนเลยหลังจากไอ้เกียรตินั้นไอ้หลังจากไอ้เกียรติตัวไปไอ้เจ๊ป้าอันเตรียมยาวเลยก็แบบนั้นเลย
เออ ก็คือ
ก็เมื่อหลังจากมึงเดี๋ยวไปเอ็กแบบนี้
อ๋อก็วันนี้อ่ะ
แล้วก็ไม่ด
เออ
ก็วันีนี้ก็
แต่มัน มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ก็ดีผือลาวก็แบบนั้นก็วิตาหรอก
ก็ตรงเดียวในไก่ข้าวนี่เดี๋ยวนู่นนี่
ก็ตรงเดียวก็อีก
มัน
ไก่ไก่นี่แหละ
มันก็คือไก่ไก่ตรงตรงไก่ข้าว ก็
ก็มันตรงกลางเลยแต่ก็ปลายมันก้าวนู่น
มัน
ก็ตรงก็
ปลายมันก้าว
มันในนู่นปลายอ้อยๆเลย
ไอ้ก้าวไอ้นี่ ไอ้ตัวไหนก้าวมันถ้าจันว่านี่มันคือมันมันผมมัดอ่ะตึงลุดลุดกับหน้าภาคเองมัดลุดกับหน้าภาคเอง
ก็ว่าการหลังการหลงของเลยคือ
เดี๋ยวว่าถ้ายาวไปอันมันก็ช่วยติด
ไอ้ในเขาอยู่ตรงไก่ข้าวนี่
ไอ้ของของงานเลยที่ต้นหลังจากเรานี่หน่อย ไปหนาที่ละพินก็ก็
อันแต่ว่าจันมันพอดีเลยผมผมมันมันไอ้ก้าวปลามันตึงลุดตึงไปกับหน้าภาคเอง เงี้ยไหมแก
เออแต่เขาตรงไอ้ไอ้ดำมันน่ากลัว
แต่ว่าจันนั่นแต่ว่าถ้ายาวมันไม่ปลื้อมันช่วยติดช่วยปลาย
มันไม่เก็บเองเก็บได้อยู่
มากูอีกเลยมาฟักเลยอะไรเดี๋ยวนี้แม่ เจ๊อีตายก็กล่าวกันอยู่
โรมาโรวุ้นเลว
ถ้าไม่เห็นก็ยัง
ไอ้ข้าวตัวตัวไปนานกลากลาน อุ้ยตรงนั้นขึ้นได้ เฉยเฉยนั่นเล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 ย
โอ้ยใจเครื่องมันจังเรียนมันลืม
โอ้มันมันก็ตัวเหยียดเลวมันตึงพอไอ้ไอ้ก้าวเก่งกันก็กันอยู่มันว่าไม่อยู่เลย ยังไง
ตัวนี้ตัว
อย่าโยกเลยนะวะ
อันมันก็โกงมาเลยบอกว่าวิ่งแก้กันมันว่าไม่อยู่นี่ <laughs> เล่นดีวักอยู่แม่นี่ <laughs> อ๋อจ้า ทีนี้ก็ไอ้ก้าวกับเพื่อนเลยเงินไอ้ก้าวมันไม่บอกเลยซึ่งมันมันมันว่างอ่ะโคตรเดี๋ยวซึ่งมันอยู่มันได้กว่า
ตั้งโก้ไอ้โต้ไอ้โต้ไอ้โต้ก็พบโคตรถึงกันเลยปิ่ง
เออบอกนั่นนั่นนะครับมันมันไม่ได้ตาวเบื่อเนี่ยไอ้เห็น ซึ่งว่าตัวนั้นย้อยหนึ่งเนี่ยดูเลยว่า
ก็เจ้าไม่เอียดอย่างนี้เลย
ก็ไอ้ก้าวมัน
ตัวเบอร์ตัวเบอร์
เหยียด
จริง
ที่เป็นเต็ม
เราก็
ไม่เอียด
แต่เจอดูแลปลื้อแล้วที่เป็นเต็ม
ต้องเคย
ไอ้เจ้าตัวมันนะ
นะ
ตัวไง
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเตี้ยงเยอะหน่อยคือไอ้ก็ไอ้เจ้าเตี้ยงเยอะกับเยอะแต่ว่าไม่ยำไทยด้วยหลายก็อยู่แบบนี้ก็ใช่ไหมไอ้นู่น
โอ้โห
โอ้โหก่อมาที่ไหนเกียรตินี่
บอกดีว่าเก้า
เออ
เนี่ย
ตาย
เป็น กันลำตัวกันนะนี่ ตัว
กลับมาอีนี้นี่นะ
เป็นหรือว่า
นี่
คิดมาที่คือ
นี่มัน
นอนเลย
ไปไหนล่ะลูกปูเป็นปลาปลา
นะ ว่าตีเลย
หวาน
นั่นเราว่างเลยเนี่ย
ตามตัว
ยังกันเลย
ก้าวอย่างนี้กันเปื่อยดูเย็น
ยังเลย
ทำอะไรแล้ว
ไม่
ตัวที่ว่ะ
ไม่ไม่เลย
ตัวติดโต๊ะกับว่า
นะ
ไอ้ก้าวนี่ไม่
ตี
ที่ว่า
เย็นว่าไอ้เต้า
ตัว
ตัวตัดกลางตัวหรอกจ้ะ
ดับ
สวย
โต๊ะตัวนี้ ไม่ใช่ว่าดำนี้ดับ
แต่ตีติดมั้ง
ไปหาเรื่อง
ไม่รวม จะเต้นหนังนู้เลย นอนเลย
ตายหนึ่งตัว
ได้กับลัง
ล็อกลอยล็อกโซ่มันนั่นมันตายเลย
วี่
ได้กับล่างได้โก้โต๊ะกับ่ล่างได้โก้
ไม มันโลชู้กำลังก็ยังมันก็แบบ
เอินโจ้
มันย้วน
ฮะ
อ๋อ
ลอยล็อกโซ่มัน
มันนี่ย้วนโต
อ้วน
กำลังฮึดขึ้นความวิ่งนั่นเนี่ย
ตัว ตัวไม่ก้าวเฉยซึ่งตัวเดียวนี่บอกว่าก็ไอ้ดาวกดทำที่ที่บอกว่าไอ้ดาวเม็ดกับมันม้วนได้อยู่ตีอะไร
จงวิทย์อัน จงวิทย์อันมันกำลังฮึดความวิ่งนี้เลย
ไอ้หนูวิทย์นะตัวโปเกโลตัวกี้หรือว่าหมดพุ่งเรียบไปเลยเด้ง
ได้เลยได้เดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันอันบอกบอกมันม้วนได้มันม้วนได้อยู่ตีบอกว่าไอ้ดาวล็อกอะไรคนก็ถึงมันมันโลเลยเหรอมันแกล้งว่า
ตายคน
วัดยำงับเที่ยว
ตามไปมันเปรี้ยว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 ไปแล้ว
ไอ้จ้าเหรอ
ไอ้ยะ ยากยากเลยหัวดิ
มา ตัวนี้ก็ไม่ยัก
ไอ้เจ้าเบียร์ต้องเมื่อเราก็ไม่หวัง
ไม่ไม่ วัฒนาไม่เลยยังไงบุญเลย วัฒนาบังอยู่
วัฒนธรรมบุญเลย
ไอ้ก้าวมันมันลอยไงแต่เย่มันม้วน ผมมันเย่ตรงร่ำที่ว่าก้าวม้วนลบได้กัน ลบชีวิตนะดูว่าอย่างนั้นนะไม่ใช่
ตัวนี้ไปเร่งไปตายก้าวไปตุกกัด หัวอืดไปล่างที
หัวมันกับอันแล้วมันรู้กำลังมันยังแต่ดอย มันนี่มันหยกก้อน
ไม่ถือของเสียบตายกัน
ไปนี่ใต้กลางตัว
ไม่ที่รถมาเตียว
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกนี่เดี๋ยว ก้าวตกเลยเดี๋ยวมันตีเลยเนี่ยเดี๋ยว
ควันมันแหลกว่าเจ้าเลย
ได้เอามาที่
อืมอืมตอนร่องดอก
อืม อันแหละ
อืม
อันหนาเลยเหรอหนวน
เอ้ย
น้ำดอก
มึงเกี่ยวไม่หรอกทอดยอดหนาแล้ว
ไปนากันเลย
เออ
ตาตีเดียวนางเก้งแงมเจอ
มันเลยกำกำติดนะป้ากำที่นี่
โอ้แต่ว่ากูเห็นเลยเดี๋ยวตัวไม่กลัวไม่กลัวจริงมาตื้ออย่าเต็มอย่า
โอ้ยเนี่ยไปดงกันเลยอยากเกี่ยงไอ้ดงไอ้ดงไอ้กลัว
แม่ได้ต้องโต
ลึกลาดเออมา
ต้องโตต้องเตะยังไงเด้อ
การตรงของตัวกี้กลัดไม่ตันในกรรมแต่มึงคิดดิ
เอ อ
ก็มันโดอ่ะกูไม่ยังไงกัน
มา
โรได้ไม่ได้
ว่ามันดูแล้ว
เออ
อืม
อืม
แต่เราเจ้าว่าเราเห็นเลยเนาะ
ว่าดู
อืมมาดูแต่ เราไม่เล่นเนอะ
แต่
เล่นไม่ได้มันก็โผล่ลมกับมาเล่นต้องยิ้วกับมาเล่นต้องเต้งกับมาเล่นยังไงบือทุกวัน
มันยั่งอยู่
ตุกแต่งไม่รู้เล่นไม่รู้มึงจะนอนตีนถือมัน
อืมต้องยิ้วรามน
แล้วเว้นตุกแต่งนอนตีนถือเป็น
ยิ้วราโน
เหม็นว่าวันนี้นะ
เจ็ดแปมแล้วก็ปันลอยปันร่องอย่างว่าตุกเยโน่นลมอยู่ยกตัวยกขึ้นมันถึงตุกหิ้วกันลาวอย่างไรวะเลย
ต่างวิธีกันนะเวลาต่างวิ เอาว่างหนาได้ว่างหนานี่มันประมาณ
ติดโคนาโน
มันตีมันไม่เจ็บเนี่ยเกียร์ด้วยมึงเข้าใจไหม
มันไม่เจ็บได้เหลือดก็
ต้องกล้าเกียรติมัน
เออกูรู้ว่าตีมันไม่เจ็บ
แม่
ไอ้เกียรติ
เอ๊ะ
ต้องใกล้ทวน
ไม่รู้ว่าใกล้หยัดแม่ว่าหยัดแม่เปลุยกู
ว่ามันโตกับตีไม่เจ็บมึงเข้าใจไหมหรอถ้าตีเจ็บแต่มันอยู่ไม่ได้จริง
เนี่ยยบละมันดีดีเนี่ยเนี่ยก็ไม่รู้จิกโรคไม่ดีเนี่ยเนี่ย
ตัวแค่เกียรติของราชมัน
ก็ไม่รู้ หัวใจริน
โอ้จะกินบอลนี่
มันประโยชน์
กินบอลอยู่กล้องก็เลี้ยงอยู่
มันประโยชน์วัง หยัดแหนม
มันโตตีไม่เจ็บหรอกเลยว่ามันอิ่วอิ่วตีเนื้อหมากหมากร่าพี่ร้อยมันนะ
อยู่นาโน่ไม่ไม่เจ็บเหลือดยังไงยังว่าก็ไม่ไหม
เออ
ติดกันหมดเจ็ดเอออยู่ในนอกกับจิ๊กวัวจิวนั้น
จมกง หรือมันโตกยิ้ว
ว่าตีตีเปล่าไงมันไม่ไก่เจ็บเข้าใจไหมถ้าว่า
เออ
มันโอกว่า
ปั๊มว่าตรงยินจากต้อยจากร้อย
โอกว่าจ้วนหน้าลาวเว้นยังแม่มันตัวไม่จันโตกตี ลายไว้ห้วย
เออ
ซึ่งมันนี่เจ็บหรือแต่งเมา
ตัวเจี๊ยน
ไม่กินตัวนะ
ย่อย
ไม่อยากได้ไปเองหรอ
ไอ้กองแกงเว้นเหมือนโต๊ะตรงนี้นึงหรอกจำใจเด่นการก็ใจมากันนี่
แม่เอาไว้ ทุกต่อลมไม่กลัวทุกยิ้วไม่กลัวหัวอะไรอย่างเงี้ย
หาย ว่ามันไม่กล้าการไม่เจ็บ
แต่ว่าไม่เหมือนนั้นเนี่ยแม่มือตัวนู้นไม่กล้าเจ็บเลยที่เล่นนายอายก็ว่าทุกเต่งไม่เจ็บก็ไม่เล่นไง
งานชวนเหมือนชวนนี่ใจโอ้มหรอกอ่อนบ่อยออกนี่เอาบีไอจบเรานี่พวกนี้
ไอ้โลโคนก็ไม่ไม่กลางติ้มเลยนะ ไม่นาปือนาปนัน
นามันอาตรงนั้นเลยคือตะเล่นะ
นา นา นาเบือนโต
เออนาตรงนั้นเลยตัวเดียวอ่าปั๊บ
นาเบือนโตกะ
ม้วนไอ้ย่าไม่ติด
เออไอ้มันล้วนปืนรถ
มันม้วนโดดบอกว่าม้วนโดด
มันล้วนปืนรถเลยลูกไปเหมือนล้วนๆเต้าไปที่ที่เต้าไปที่ที่เนี่ย
อ๋อ ตาเล่ตาบอกว่าม้วนโดด
ต่างกาย
เล่งโง่ไปเต่าเลย
อ๋อ มันต้องม้วนโดดเลยบอกมันจนต่างงานเหนือม้วนไม่โดดกันหรือไง
หูไม่รู้อย่างเงี้ย
แต่ม้วนต่างงานไม่โดดกับเพ่
มันจนต่างนั้นมันต้องปากขึ้นรถ
เออผมมันจนต่างงาน
ไม่รู้
แต่ว่ามัน
เห็นไหม
ปากขึ้นไม่รถนั้นก็มันก็จบเก่า
กูวันแต่ว่าหัวมันจนต่างงานคือ
เป้นาไม่รู้แต่ว่าเห็นไหมจังว่าจังว่าเด็กเรียนจำตายยุบแล้วตัวดำมันเลย
กันที่มาโรงเอาตาที่มาโรง
ไอ้เกียรติเลยว่าเป็นมาทีกันเลย
เออไม่บลีมันยังไง
กันที่มาโรง
ว่าเลยเป็นไอ้เกียรติเลยเป็นกันเลย
ไงเงี้ย อันเรียกว่าตาพอ
วับ
พอไปต่างงานแล้วอ๋อตาจวงนี่อะไรเรียกว่าไอ้ดำมันเรื่องของเป็นต่อที่บอกเจ็ด
วับ
ที่บ้านโรง ก่อนหน้าก็มันเหม็น
ไอ้วันนี้ถ้าว่าจนมาหน้าจนเขาเหมือนกันหน้าจนอะไรไอ้ก้าว กดกันได้ กด เว้นมันจน ตัวเว้นว่างเว้นว่างก็เคย ตัวโซดว่างอยู่เม็ดเจ๊ก
มันอีกตัวเยอะอย่างโอ้อยู่
ไม่แล้วมันออกแรงด้วย
เรียบร้อยมันนะเรียบร้อยมันตัวนู้นไปล้างไอ้ต่ำปลือมันรุ่นปลือวะ
เอ้ย เอ้ ไอ้นู่นไม่ชนอย่างนี้ เล็กวันก่อนไอ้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 ก้าไปล้าง วันนี้ไอ้นุ่มไปล้างเนี่ยไม่ดีเหนื่อย
นั่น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 
นั่นนั่นนั่น มันไม่ได้อย่างว่าอันนี้
มัน
ไม่มันนวดไม่ได้เลยมันกลับโกรธง่ายเลย
นั่นไปเตี้ยต้องเบิ้ล
เราเลยกับมันนวดไม่ได้
จนไม่จำจนแบบนี้ตัวนู้นนี่
แล้ว
เออ
จนนี้วันนี้
ไม่รู้ผมไม่โต้ไป
เล่นมันนะ
จำจนเป็นนั่น
ไปกี่บาท
จนจนมาหน้า
ต้องตามเมื่อไหร่ ไปเอาหนู บาบี
นี่ไม่ว่าอย่างไรไม่ที่ชั่วแล้ว
อ๋อเนี่ยดู บวชมาแค่ต้นบวช
ผมได้รอบเดียวเลยว่าลุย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 รอบกลางเนี่ยลุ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 ยปอด
อีแล้วลงไปลงเลยตามตัวตัวนี้ใต้ต้นเลยเลยตัวอัน เหลืองโกนวิเกิดวิเกิดอยู่ ไปเลยตัวนึงละช่วงตัวละ ต้องกัน จะต้องบ้านเลยได้ต้องต้องยอม ร้อยมาหนอกลงนอกนอกก็ลงแล้วแต่จ้างมันก็ไป ต้องตามได้
อืมกำทุกจัง
คอมเมนต์วันนี้วะ
ยืนลงนั่นนะน้องอยู่กันเลยไอ้นี่
เอาปีเหมือนนี้
อ๋อตัวนี้ไปเอาแล้วอืมเกิดลง
ไปลั่งมาด้วย
ไปเลยเลย ยังตัวนึงตอนนี้อ่านหนู
เก้า
มันใกล้มันใกล้ตัวเดียวได้เลย
เขาใกล้ตูก่อน ยังว่า
ลูกไปเลย
ใกล้ตูต้องตัวเต้น
ได้เลย
วับมันติดแล้ว
นั่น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 
ติดแล้ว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 
ไม่
ตั้งเล่นหนาได้ดูปะนะ
มันต่างอันมันต้องตั้งให้เบื่อนโต้ก็จะไม่ม้วนได้ก็ได้ม้วนไม่ได้ก็เบื่อนโต้คนนี้
จะเปิดโตริว่ากันอย่างนู้นเจ้
มันนี่ โอ้เลย หอมมันหมวยมัดนี่กับเบื่อนต่อยมัดไม่เหลกกันเดี๋ยวโรยอยู่เลย
โอ้โห
เดือดแล้วเดือดเดือด
ลอยไปลอยไปเอ้า
ได้เก้าต่อดุกดังกัน
เอ้า
ยุ่งไหวมั่งได้ดุกดังต่อเก้าไม่ต้องยุ่ง
ยุ่งไรต้องเล่นอยู่เนาะ โอ้ยอดโต้เลื่อนลงกันเหลือ
ไม่ว่างว่างเล่นบอลนี่กี่หนาปีก็ว่า
เอ้ว่ากี่ใกล้ได้ใกล้เพลง
แวน
ว่าว่างทุกกูว่างวันนี้เล่นได้ใกล้เพลงตัวฝ่ายจุดนะดีจริงๆ
ยุ่งยุ่งกันเล่นไม่
เมื่อไปเล่นไม่เล่นเลย
ตั้งเก้งไงตัวดำมันจ้าเลย
เก่งไปได้ บึ๊บ
วับ
บึ๊บนั่นหนานั่นหนาลูกกว่านั่นแหละเจ็ด
ตัวไหนนะตัวตัวดำมันเลยนะดูมัน
นั่นเลยตัวดำมันหนาลูกกว่านั่นเลยบอกตา
ตัวดำมันเลยนะดูมันนั่นมันจะตัวก้าว
เลยตัวดำหนาลูกกว่านั่น
กินมาเล่กินเล่ตัวโตกูทีเล่ตัวโลกเล่ตัวดำเลย
ตัวกูมันทำได้ที่กันไม่ได้ต่อที่
เฮียโย่ตัวโตกูมั้ง ไม่ตัวลูก
แล้วไปย่อปลื้อตัวตัวกูไม่ยุ่นที่อันนี้บอกตาไปตุ้มไปตุ้มกำหน้าที่ตรงนั้นเลยตีหนามันว่าเหนื่อยเหนื่อยเขาเลย
เหมือนมันนามันตะโลดมันจนมันนามันตะโลดตัวดำมัน
มันตัดกันเลยว่า
ไม่รู้
เราก็ไปตึกมันจะกันได้
ที่ป้า
เดิน
ที่
เอาจากไหน
ไม่ตื้อหนากาครับว่า
ไหนเอา
ที่ที่บ้านอ่ะที่เนี่ย ที่บ้านอ่ะ
ว่ามันกี่การจูงนี่เล็กอ่อนๆเบาๆ
ก็ไปโยกกันนะ
ใช่ไหม
ไม่อันนี้มันกันเลยว่า ฮะเอาไม่อันนี้มัน เส้น เส้นมันเป็นว่าเส้น
ที่บ้านอ่ะที่เนี่ยว่าง
เพื่อไม่เคยเรียก
เ
เก้าในว่าเพื่อไม่เคยเอาเอานั่นนะครับ
โอ้ย กำลังโคดีเลยไอ้เก้านี่
วันนี้ขึ้นได้
ก็จะ
เก้า
เดี๋ยวเลยวันนี้เข้ามาดีละ
ไอ้นู่ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่เนี่ย กี่การนี่เหนื่อย
ลูกเรียก
เหนื่อยเต่า
เหนื่อยตากันเหนื่อยเมื่อไม่เหนื่อย ตีขึ้นไปบนดีที่
เดี๋ยวกูเลย
เด็กไป
อีกแล้วมันก็ก็ยังอ่ะ
ตัวมันต่างตัวต่างไม่เข้าหัวมันไม่อย่างนี้เดี๋ยวมันไม่ได้มีว่างได้ทุกวันได้เลยไหม ว่างทุกวันได้เลยไหม
ว่าวัน
ฮะ
ว่าวันนะ
ว่าไอ้ก้าวหลบขึ้นมันเลยไอ้ก้าวตาเต่าห้างก็ลุยเดียว
ที่บ้านอ่ะที่
มัน
ไอ้ดำมันไม่ แต่กูมันไม่กล้าแต่กู
เกม
โอ้ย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 ได้ไหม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 อย่ายุ่งมาได้อย่ายุ่งมา
โอ้ยโอ้ย
ไม่ทำยังไงมันไม่ได้แต่มึงรู้
แต่นั่นนี่นั่นนี่น้ำตายมาแบบนี้เลยมัน
ข้าวนี่มากะมันเลี้ยวมากกองเก่งเลย จักเลย
ไม่แล้วไม่รู้แล้ว
แต่เดี๋ยว
ข้าวไอ้ดุกดาวมาป๊อกปุ๊บตายเลย
ว่าอย่างนี้พ่อ
ข้าวเหรอปีเป็ด
เดี๋ยวไม่ไปแล้ว
คือโบราณกี่ที่ได้กันที่
เจ็ด
ง่วงตรง
อืม
ไม่ไม่ว่าไอ้ไอ้ก้าวไอ้จุ่มกัน
ลูกเบอร์ที่ที่บอกมีเหรอไอ้ลูกดังนี่ไว้
ได้ยกแบบเราไอ้
สิบแปดสิบเจ็ด
ไอ้บักเจ้ามือนี่นะเจ้านะ
อย่างเดียวได้ยังห้อง
กลับมานั่นเวลา
ที่เป็นที่
มาจุงไปเลยนะเจ้านะ
เวลามันยัง
มาปักตัดยาวลาว
ว่างกี่นาทีอะพี่ที่เป็นเลย
ต้นไปเกลัวละต้นก็ไม่ต้นก็ไม่เก็บต้นไม่วันนี้วันนี้
ว่าง
ยันได้หลายยี่สิบเก้าเลย
คนคนว่างกันได้กี่นาที คนคนหยิบจ้าม
แปลงมาดูรอบเลี้ยวเลยนี่ต้องว่า
ที่ไหน
แปด
ว่าเจอเดียว หยิบเป็ด
ไอ้ก้าวไม่รู้ดีนี่ดีจ้า
ก้ามกรอบรอบเลย
เราจะมากี่ทิศคุย
สิบเป็ดนาที สิบเป็ดเนี่ยสิบเก้าเลย
ไอ้ยา
เอาด้วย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 อ่าอ่าอ่า
ไอ้ยา
อ่า
ปั๊บอย่ายุ่งไปนะอย่ายุ่งมัน
เออ
ตามันนั่นตายมันนี่เนี่ย
เออ
จ่ายวิจ้า
เลี้ยงต่อกลางไปเลยช่วยเล็ก
ช่วยช่วยช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย อ่ามาไอ้เจ้าไม่รู้กัน มันไม่ได้จ้ะ
ไปไปหลอดเลยก้าว
ล้วนไม่ได้เลยนู่นตดไปล่าง
มันเก๋รู้อะไรเงี้ยก็จะ
ไปมาเต็มไอ้ หัวปับ
เก้า
เกี่ยวไปได้เลยมันจะยี่พวงมาเลยรอปับอยู่แล้ว เอ้ยไอ้นุ่มยี่พวงมาเลยรอปับเลยรอลั่งปัดแล้ว
แล้วไปดิ
ยี่สิบบอดีนะ
ยักษ์นะยักษ์นะ
เดี๋ยวแล้วมันอยู่ดีกว่าเลย
เออมันอยู่ดีอย่าอยู่แก่ๆรั่วเร่งห่วยลวดต่อมึงหลา
อยู่ดีกว่าแล้วนั่นตายออกมา
อย่ายุ่งมันได้อย่ายุ่งมัน
จักจักไม่อยู่นั่น
โอ้
ถ้าถ้ายุ่งอยู่แล้วก็จุ้ยน่วงก่อนจุ้ยน่วงก่อน มาอยู่อยู่อยู่
เอ้า